มาทำอะไร
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวสวนปลาลุงเหรอลูก
ไปเยี่ยสวนมา
ไปดูดิ
ว่ายน้ำดีกว่า ไปว่ายน้ำกันนะ
ไม่ได้เหรอ ไปดูดิ
หนูว่ายให้ได้
นู่นสวน
หนูว่ายน้ำ จ้าน้ำเฮ้ยเหมือนทะเล
น้ำใสเลยอ่ะไปดูดิ
เหมือนทะเล นี่หนูเดินได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหมแม่ ไม่มียักษ์ตัวเลย
มีไหมเนี่ย มีปลาหรือเปล่าเพิ่งปล่อยบอกดิ
ขึ้นไป
ใส่หมวกสิลูกร้อนนะคะ
เนี่ยไม่มีปลาสักตัวเลย
เขาเพิ่งปล่อยไงปล่อยลูกปลาไปตรงนู้นนู่นนู่นนู่นที่สวนปลาจะเดินไปดูไหมล่ะ
เดิน
ร้อนนะแต่ว่าไม่ว่า
หนูจะเดินออกไปตรงนี้หนูจะไปดูตรงนี้ตามมาเลยค่ะ เออ ตามมาเลย นี่รถออสไม่มีเลยรถออส นี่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 มีกบมีกบอ้าวอ้าวหายไปเลย
อันนี้บรรยากาศบ้านนอก
เนี่ยเนี่ยกบกบ อ้าวไม่ใช่
ไหน
ไหนกบใช่กบปะ อ้าวไม่ใช่เออเออเออ โหแถวนี้กว้างมากไอเดียลงน้ำได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขอลงนะอุ้ยกลัว เฮ้ย อ้าว อุ้ย มีตีนหมีเอ้ยมีเท้าหมีด้วยดูดิ โอ้โห โอ้ยอุ้ย อากาศ อากาศดีจังเลย
นี่ต้องตอนเย็นสิตอนเช้านี่มันร้อน
โหกว้างมากเลยอ่ะ ชอบทุ่งนา
ชอบไหมลูก
อุ้ยตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะ
อันนี้บ่อปลาไง
นี่นะบ่อปลา ตรงนี้บ่อปลาทุกคนลงไปว่ายได้เลยไปไป
นี่ไงเพิ่งปล่อยปลา
อุ้ยหนูกลัว
โอ้ยบ่อปลาลึกอะเนี่ย
ฮะมันไม่ลึกด้วยอ่ะแม่ ไม่ลึกกันแม่ดูดิ ไม่ลึกด้วย ดูสิแม่มานั่งดูกันเลย มีปลาไหม อ้าวไม่มีไม้ตกปลา ปลาอยู่ไหนอ่ะ
ปลาอยู่ข้างล่างเพิ่งปล่อย
ฮะไม่เห็นมีสักตัวเลย มีแมลงปอมาได้จับแมลงปอกันอุ้ย อืมลงไปน้ำดีกว่า
ตกนะ
อืมมือเกอะ กลัวมาก
ไปดีกว่ากลับดีกว่าไป
เราไปดูตรงนู้นดีกว่า
มันไกลแล้วร้อนลูกวันหลังตอนเย็นเนี่ยค่อยลง
มา ปีนปีน ปีนปีน ปีนปีนมีปลาฉลามด้วยนะบ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ้าว
มานี่ เอากบอุ้ย
ไม่ได้ลงนะ
นี่นี่นี่ ตามมาเลย ตอนนี้อากาศสวยมากเฮ้ยไม่มีกบเนี่ยมาจับทุ่งนากันเถอะ
ทุ่งนามาดู
สวย ไม่สวยหรอก
ถ้าตอนเย็นอากาศจะดีกว่านี้นะจ๊ะ
ไม่ดีหรอก
มันไม่ร้อนไง
อากาศแน่นอนมันดีกว่าเราอากาศแน่นอนมันดีมาดูกันเถอะตรงนี้ว่ามันมีปลาไหม
ไม่มีนี่สาเล็ก โอเคละไอเดียร้อนนะแม่มา
ฮะ
มา มา
มันลึกไหมเนี่ย แม่แม่มันลึกไหมเนี่ย